ค่ะ ไปเบิ่งฝึกอาชีพนี่ค่ะน้องแนนเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจคือการฝึกสัปเหร่อสู่มืออาชีพ
ค่ะ
คืนคนดีให้สังคมค่ะ โดยกรมราชทัณฑ์นะคะ เพิ่นเตรียมความพร้อมในการที่สิปล่อยตัวผู้ต้องหาราชทัณฑ์นะคะ โดยการให้การศึกษาอบรม พัฒนาจิตใจและการฝึกทักษะอาชีพ ร่วมกับการให้กำลังใจและก็เปิดใจยอมรับผู้ที่ก้าวพลาดค่ะ ให้เพิ่นได้กลับตัวเป็นคนดีของสังคม เพื่อบ่ให้คนเหล่านั้นนะคะ ได้หวนกลับไปกระทำผิดอีก ไปเบิ่งได้จากรายงานค่ะ
เรือนจำจังหวัดศรีสะเกษนำร่องเปิดหลักสูตรฝึกวิชาชีพสัปเหร่อเต็มรูปแบบแห่งแรกของประเทศไทย โดยนำแนวคิดจากผู้ต้องขังในเรือนจำที่เคยเป็นสัปเหร่อก่อนต้องโทษจำคุก มาสานต่ออาชีพสาธารณกุศล ส่งสการวาระสุดท้ายให้เพื่อนมนุษย์ โดยได้ริเริ่มโครงการขึ้นเป็นครั้งแรกเมื่อเดือนมิถุนายน 2567 รับสมัครผู้ต้องขังชายที่มีใจรัก และมีความมุ่งมั่นจะทำเป็นอาชีพมาฝึกฝน ผลปรากฏว่าได้รับความสนใจเกินคาด จึงได้เปิดหลักสูตรต่อเนื่องในกลุ่มผู้ต้องขังหญิง แล้วปรับเป็นหลักสูตรครบวงจร โดยมีผู้นำศาสนาอิสลามเข้ามาเป็นวิทยากร นอกเหนือจากการกระทำพิธีกรรมทางศาสนาพุทธ ต่อยอดไปสู่การร่วมปฏิบัติศาสนกิจจริงในสถานที่โรงพยาบาลและวัด ฝึกจิตให้เข้มแข็ง ยกระดับทักษะคนหลังกำแพง เตรียมรับโอกาสใหม่ของสังคม
หลักสูตรที่เราฝึกอบรมให้กับน้องเริ่มแรก เริ่มตั้งแต่การสอนให้น้องรู้จักทำความสะอาดร่างของผู้เสียชีวิต แล้วก็การแต่งตัว การแต่งหน้าให้กับผู้เสียชีวิต จากนั้นก็ให้น้องๆ เรียนวิชาที่เป็นประโยชน์กับตัวของน้อง เช่น คาถา คาถาผูกมัดสามห่วง ผูกคอ ผูกมือ ผูกขา แล้วก็เป็นคาถาที่ใช้ดูแลตัวเองด้วยในการปฏิบัติตนทุกครั้ง เพื่อที่จะไม่ให้สิ่งที่ไม่ดีเข้ากับตัวเรา แล้วก็ทำพิธีสับโลง คือสอนพิธีให้ สอนคาถาให้ ทำเป็นขั้นตอน จากนั้นก็เป็นพิธีบรรจุโลง ใช้ศพลงไปอยู่ข้างในโลง โดยการใช้คาถาเหมือนกันนะคะ แต่ละคาถาก็จะแตกต่างกัน
เรือนจำทุกเรือนจำใช้หลักอาชญาวิทยาและทัณฑวิทยาสมัยใหม่ ในการแก้ไขและพัฒนาพฤตินิสัย คู่ขนานกับการฟื้นฟูตั้งแต่แรกรับเข้ามาในเรือนจำจนถึงวันที่พ้นโทษ ด้วยการติดอาวุธทางปัญญาที่เป็นประโยชน์ ในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมผู้ต้องขังไม่ให้กลับไปกระทำผิดอีกครั้ง สร้างภูมิคุ้มกันในการใช้ชีวิตด้วยการบำบัดฟื้นฟู พร้อมให้การศึกษาสายสามัญและฝึกอบรมวิชาชีพหลักสูตรระยะสั้น กลาง ยาว ปูทางไปสู่การสร้างอาชีพใหม่ภายหลังพ้นโทษ
เราต้องการคืนคนดีสู่สังคม เรือนจำทุกเรือนจำมีความมุ่งมั่นที่จะคืนคนดีสู่สังคม เราจะไม่คืนคนเดิมสู่สังคม คนเดิมหมายความว่าก่อนเข้ามายังไงเขาเกเรเนี่ย ออกไปเขาต้องเป็นคนดีในระดับที่สังคมยอมรับได้ การแก้ไขพัฒนาฟื้นฟูพฤตินิสัยเนี่ย เรือนจำเป็นแค่หน่วยภายในเรือนจำที่เราดำเนินการ แต่สุดท้ายแล้วเมื่อพี่น้องผู้ต้องขังได้พ้นโทษออกไป สิ่งสำคัญที่สุดก็คือสังคม ที่จะต้องให้ที่ยืนในสังคม ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวพ่อแม่พี่น้อง หรือเพื่อนบ้าน หรือแม้กระทั่งหน่วยงานราชการที่จะต้องรับไม้ต่อจากเรือนจำไปเนี่ย จะต้องมองเปลี่ยนมุมมองว่าคนเหล่านั้นคือลูกหลานของพวกเขา ให้ที่ยืนเขา ให้โอกาส เพราะทุกคนมีโอกาสที่จะกระทำความผิดพลาดได้
พี่น้องร่วมชาติที่กระทำผิดไม่สามารถจะอยู่ในเรือนจำตลอดชีวิตได้ เพราะฉะนั้นเมื่อวันหนึ่งถ้าเขาพ้นโทษออกไปสังคมต้องให้โอกาส วิธีบำบัดแก้ไขป้องกันในกระบวนการยุติธรรม รวมทั้งหลักคำสอนทางศาสนา จะสามารถระงับกิเลส และป้องกันปัจจัยของสิ่งแวดล้อมทางกายภาพ ที่กระตุ้นให้มีความเห็นผิดเป็นชอบได้ อีกทั้งไม่ให้เกิดอวิชชาจนหลงทางเข้าไปสู่การกระทำผิดซ้ำ คืนคนดีให้สังคม กลับมาเป็นคนสำคัญของครอบครัว และสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้อย่างปกติสุขต่อไป กิตติชัย ลำสมุทร ทีมข่าว NBT ภาคอีสาน รายงานจากจังหวัดศรีสะเกษ
ใส่เสื้อผ้างาม
เฮ็ดให้เห็นทุกขั้นตอนเลย สัปเหร่อ เอาจริงๆ ก็สำคัญเด้ค่ะเพราะว่าลูกหลานสมัยใหม่บ่จักเด้
ค่ะ แล้วเฮาก็หนีบ่พ้นพร้อมนะคะ
แม่น ค่ะ